ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการต่อใช้งานของ motor Hitachi นะครับ motor ตัวนี้ก็จะเป็น motor สามจุดเจ็ด กิโลวัตต์ สี่ โพลนะครับ จะใช้ไฟที่ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ สามเฟสนะครับก่อนอื่นเรามาเปิดบล็อกกันก่อนนะครับ เมื่อเปิดบล็อกออกมานะครับ ภายในก็จะมีสายไฟทั้งหมด สาม เส้นนะครับ แล้วก็จะมีจุดจำให้เราจุดนี้นะครับ จุดด้านล่างนะครับ ในสามเส้นนี้ครับก็จะมีสีแดงขาวดำนะครับสีแดงจะกำหนดเป็นโค้ดตัว U จะเห็นเล็กๆดำๆนี้นะครับ สายสีขาวจะเป็นตัว V นะครับ ดำๆเล็กๆ แล้วก็สายสุดท้ายครับเป็นสายสีดำนะครับ เป็นสาย W นะครับ เมื่อเราจะต่อใช้งานนะครับ ให้เอาไฟสามเฟสนะครับ สามร้อยแปดสิบ นะครับ ให้มาจ้ำตรงจุดนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี้ผมจะกำหนดเลยนะครับ ให้สีแดงเป็น U สีแดงเข้าตรงจุดนี้ครับ U เข้า U นะครับ V เข้า V นะครับ ก็ W เข้า W นะครับสีให้ตรงกันนะครับ ถ้าเข้าสีไม่ตรงกันนะครับ จะทำให้ motor หมุนกลับทางนะครับ เรามาเริ่มกันต่อเลยนะครับ เทสกาวออก สอดสายไฟ จากด้านล่างขึ้นบนครับ คลายน็อตออกนะครับ สามตัวเลย ทำการเข้าสายนะครับ เริ่มจากสีแดงก่อนนะครับตรง U ต่อไปสีขาวนะครับ เป็นตัว V นะครับ ให้ใส่ตรงสีเลยนะครับ เมื่อเราต่อเสร็จนะครับ ให้เราทวนสอบว่าเราถูกต่อตรงโค้ดหรือเปล่านะครับ แดงขาวดำนะครับ นี่ครับทวนสอบเสร็จแล้วให้เราต่อ earth นะครับนำสาย earth ที่เตรียมไว้นะครับมาต่อเลย motor ตัวนี้จะใช้ไฟที่ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ สามเฟสนะครับ จะใช้ไฟที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สามเฟสไม่ได้นะครับ คือเราต้องดู nameplate เป็นหลักนะครับ ว่าใช้ไฟเท่าไหร่เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราปิดบล็อกนะครับ